สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Agency College Recruit Webinar นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ เป็นวันจันทร์ที่ เจ็ด นะครับ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แป๊บๆก็ถึงปลายปีแล้วนะครับ ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ ในส่วนรายการของเรานะครับ เป็นรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวชาวกีฬานะครับ รวมถึงในแนวการศึกษานะครับสำหรับ น้องๆนะครับที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬานะครับ หลากหลายชนิดกีฬาครับ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟ เทนนิส ฟุตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตันนะครับ และกีฬาอื่นๆนะครับที่น้องๆสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะมาสอบถามเรานะครับ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของเรานะครับ ใน Facebook ของเรานะครับ รวมถึงในสื่อต่างๆของเรานะครับ ไลน์ แอด นะครับ และกลุ่มต่างๆนะครับที่ที่เราได้ลงไว้นะครับ ก็ ตลอด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราสัมภาษณ์นักกีฬาไปหลายคนมากนะครับ รวมถึงสัมภาษณ์ในส่วนของกูรูด้านกีฬาต่างๆนะครับ รวมถึง น้องๆที่เตรียมตัวไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยหลากหลายชนิดกีฬานะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมจะได้สัมภาษณ์กีฬาชนิดหนึ่งที่ หลายๆคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้กับการที่จะไปเรียนต่อด้วยทุนกีฬาชนิดนี้นะครับ เพราะว่า มันยากมากสำหรับคนเอเชียนะครับ โดยเฉพาะคนไทยนะครับที่มีสรีระที่สู้เขาไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นกีฬาที่ เอ่อ เป็นกีฬาพื้นบ้าน หรือเป็นกีฬาที่ต้นกำเนิดจากประเทศของเรานะครับ หรือจากแม้กระทั่งในทวีปเอเชีย แม้กระทั่งในทวีปยุโรปนะครับ ก็อยากจะบอกว่า เรานะครับสามารถทำสำเร็จแล้วนะครับ ที่พาน้องนักกีฬาคนหนึ่งนะครับ ที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬาบาสเกตบอลครับ โอเคครับ เรามารู้จักน้องกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับมั่มครับ
สวัสดีครับ
สบายดีนะครับมั่ม
สวัสดีครับผม
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีไว้ก่อนเลยนะครับ กับการที่จะได้รับทุนไปเรียนต่อนะครับ ด้วยบาสเกตบอล ด้วยทุนกีฬาบาสเกตบอลนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักมั่มคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับ อยากให้มั่มแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับอ่าผมชื่อ นายชตฤณ รัตนาวิวัฒน์พงศ์นะครับผมชื่อเล่นชื่อมั่มนะครับอายุสิบเก้าปีครับผมตอนนี้เรียนอยู่ปีสองที่ Minnesota State University ครับผม
Minnesota State โอเคครับ ตอนนี้เราเรียนอยู่นะฮะ แต่ว่า ติดโควิดนะครับ หมายถึงว่าในช่วงโควิดเนี่ยมั่มเนี่ยกลับมาเมืองไทย ถูกไหมครับ ตอนนี้
ถูกครับ
ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เมืองไทยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ อ่ะ ถามคร่าวๆเบสิกเลย คำถามพี่ก็ถามน้องทุกคนอะแบบนี้ มั่มเริ่มเล่นบาสเกตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อายุสิบขวบครับ
ทำไมถึงสนใจเล่นกีฬาชนิดนี้ฮะ
อ่าเมื่อตอนเด็กๆผมจริงๆแล้วเริ่มจากเตะบอลก่อนครับผมแต่ว่าเนื่องจากที่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเอ่อเพื่อนๆเขาหันไปเล่นบาสกันหมดเลยแล้วผมก็ไม่มีใครเตะบอลด้วยผมเลยลองไปเล่นบาสดูครับหลังจากนั้นก็ชอบแล้วก็เล่นมายาวเลยครับก็คือบอลก็ไม่ได้แตะเลยครับหลังจากนั้น
โอเคเรา ก็คือว่าเราเราเริ่มเล่นบาสกับเพื่อนๆใช่ไหมครับ
ใช่
ตอน ตอนเปลี่ยนจากบอลมาเป็นบาสเนี่ยความรู้สึกมันมันแตกต่างกันมากไหมฮะ
เอ่อแตกต่างครับผมเพราะว่าบอลนี่เราอย่างที่รู้ๆกันอยู่ครับเราใช้ขาเตะใช่ไหมครับแต่พอมาถึงบาสช่วงแรกๆเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนไม่ชินไม่นู่นนี่นั่นก่อนยิงไม่ค่อยลงก่อนครับแต่ว่า อ่าพอเล่นไปเรื่อยๆครับมันอยู่ดีๆมันก็เหมือนมีแววครับอยู่ดีๆมันก็รู้สึกเหมือนว่าเรายิงลงเยอะกว่าคนอื่นเขาเรา เรามีรูปร่างหรือว่าความเร็วทักษะอะไรอย่างนี้เราคล่องตัวคนอื่นเขาครับเลยรู้สึกเหมือนว่า เราอยากจริงจังทางด้านนี้ครับ
อือฮึ
ครับ
ก็คือว่าเรา เหมือนกับเราหาตัวเองเจอประมาณนั้นในส่วนของของเรา อ่าตอนที่เล่นแรกๆเนี่ยเราเล่นตำแหน่งอะไรครับ
point guard ครับผมผมเล่น point guard มาโดยตลอดจนถึงณปัจจุบันครับ
ทำไมถึงชอบตำแหน่งนี้ครับ
อ่าคือเมื่อก่อนผม ถือบอลเยอะสุดในทีมครับผม
ครับ
เลย อย่างที่เรารู้ point guard เนี่ยจะถือบอลที่สุดเยอะที่สุดในทีมนะครับแล้วก็พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับด้วยความที่ว่าสรีระเราอาจจะไม่ได้สูง เท่าคนอื่นหรือเราอาจจะเตี้ยกว่านิดนึงอะไรเงี้ยครับก็เลยเล่น point guard มาตลอด ครับผม
ความสนุกของบาสคืออะไรฮะ
อ่าสำหรับผมนะครับผมสำหรับผมนี่อ่าเป็นการที่เราได้ออกไป แข่งกับคน หลายๆคนนะครับ การที่เราสามารถเอาชนะเขาได้สามารถยิงบาสลงสามารถเลบาสได้เลี้ยงหลบคนอะไรอย่างเงี้ยครับ บาสในตัวมันเป็นกีฬาที่ต้องปะทะแล้วก็ใช้พละกำลังเยอะครับ แล้ว พอเราเล่นแล้วชนะไปเรื่อยครับสำหรับผมคือ มันสนุกตรงที่ว่าเราเล่นเราชนะเราเล่นแล้วเราได้เรียนรู้เราได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นเข้ามาครับ
อืม แรงบันดาลใจจริงๆแล้วที่ทำให้เราเล่นบาสนี่มันมันอยู่ตรงไหนฮะ
อ่าจริงๆแล้ว แรงบันดาลใจจริงๆครับผมเมื่อก่อนตอน
คือคือหลายคนอ่ะอย่างเงี้ยพี่พี่พี่หลายคนพี่พี่ฟังมาจากหลายคนนะครับ
ครับ
เอ่อ เคยสัมภาษณ์น้องน้องน้องที่เล่นบาสคนหนึ่งก็ ด้วยความบังเอิญได้ดู เอ็น บี เอ หรือว่าได้ชอบคนนั้นคนนี้บางคนตอบแม้กระทั่งว่า ดู ดูดูการ์ตูนนะฮะสแลมดัง
<laughs>
เลยแบบอยากเป็นแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ยครับเหมือนอยากเท่เหมือนการ์ตูนอะไรประมาณเนี้ยครับเรามาจากไหนฮะ
จริงๆแล้วผมว่าผมมาจากตั้งแต่ตอนที่เล่นตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมก็คือมันเป็นความเคยชินมาตั้งแต่เด็กครับ มันก็เลยหลังจากนั้นมาคือผม ให้พูดว่าดูการ์ตูนมันก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมตอนตอนนั้นก็ยังไม่ได้ดูการ์ตูนบาสหรือไม่เห็นหนังอะไรครับคือมันเล่นพอเราสำหรับผมนะครับเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกแบบว่าเราคุ้นเคยเคยชินแล้วเรามี passion ทางด้านเนี้ยครับ
ครับ
แล้วเราเราอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ มัน
ครับ
แรงแรงผลักดันข้างในเป็นแรงบันดาลใจข้างในที่ทำให้เราเล่นมาโดยตลอด
อืม โอเค คือมันอยู่ในตัวของเราแหละ
ครับผม
ที่ที่เรา เราอยากจะผลักดันตัวเองในส่วนของตรงนั้น อ่ะ พี่พูดถึงเรื่องการเรียนบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงอเมริกา ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของการไปเรียนต่อด้วยทุนกีฬายังไงบ้าง
ครับ
การเรียนเราเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า หมายพูดถึงตอนณปัจจุบันหรือตอน
เอาตอนที่อยู่อ่าตอนที่อยู่เมืองไทยก่อน
ตอนอยู่ ตอนที่อยู่เมืองไทยนะครับผมจบด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดห้า ครับผม
ที่ไหนครับผม
ที่ The American School of Bangkok ครับ
อ๋อ โอเค
ครับ
ก็ถือว่าเป็นคนที่เรียนใช้ได้
ครับผม
เราชอบวิชาอะไรครับตอนที่เรียน
อ่าชอบ Biology ครับ ชีวะครับผม
ชอบชีวะใช่ไหมครับผม โอ้ ชอบเป็นพวกผ่าผ่าอะไรไหม สมัยก่อนชีวะก็
อ่าอาจจะไม่ใช่
<laughs> ที่เราผ่ากงผ่ากบตลอดอะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าผม ไม่ได้ชอบผ่าอะไรเงี้ยครับแต่ชอบชอบไอ้พวกอ่าที่เขาเรียนรู้เกี่ยวกับพวกเซลล์อะตอมอะไรเงี้ย
ครับ อ่า โอเคครับ ก็ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของนักเรียนนะครับ อ่ะ ก็ชอบชีวะ ชอบวิทยาศาสตร์ประมาณนั้นนะครับ โอเค หลังจากจบที่เมืองไทยแล้ว ก็เราก็ไปต่อที่อเมริกาเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นไป อ่า ไปเรียนอเมริกาเนี่ย อ่า เรียนในคณะอะไรยังไงบ้างนะครับผม ไปได้ยังไง ต้อง ต้องถามแบบนี้
คือผมนี่อยากไปอเมริกาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมแล้วคือเราคิดไว้แล้วว่าเราอยากไปนอกคือเราไม่ได้อยากเราไม่อยากอยู่ไทยเราอยากไปนอกครับ
ครับ
ที่ว่าผมโตมาใน บรรยากาศที่ว่าเป็นโรงเรียนอินเตอร์แล้วก็ความคิดก็อาจจะ แตกต่างออกไปนิดนึง แต่จริงๆหลักๆแล้วเพราะว่าผมอยากเล่นบาสครับผมเลยไปอเมริกาเพราะผมรู้สึกเหมือนว่าเรามีโอกาส ที่จะได้เล่นบาสในระดับที่สูงกว่าตอนไปอเมริกาครับ ซึ่ง ตอนแรกเราก็ไปแต่ว่า คือเหมือนอย่างที่ว่าครับที่เราจะไปถึงมหาลัยปุ๊บแล้วเราไป walk on เลยมันอาจจะยากกว่า นิดนึงเพราะว่าทุกมหาลัยเขาจะมี
ครับ
recruitment process ของเขาออกมาครับ
อืม อืมฮึ อืมฮึ โอเคครับ ก็ แต่ว่าตอนนั้นไปก็คือเหมือนไปเรียนหนังสือปกติเลย ก็คือว่าไปหาเองไปเรียนเองหนังสือโดยปกติใช่ไหมครับ หลังจากนั้น ก็คืออย่างที่คุยกันหลัง หลังก่อน ก่อนที่จะเข้ารายการนะครับ น้องก็บอกว่าในช่วงของโควิดเนี่ยก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทย นะครับ ก็หาข้อมูลในเรื่องของ ทุนกีฬาบาสเกตบอล จนมาเจอกับทาง The Agency College Recruit เจอกับทางพี่จอร์จนะครับ โดยคำแนะนำของ B Pro นะครับ ตอนนั้นเนี่ยพี่จอร์จแนะนำ B Pro Academy ต้อง ต้อง ต้องขอขอบคุณ B Pro Academy นะฮะ ที่ ที่เป็น Academy ที่ดีนะครับ แล้วก็ ส่งเสริมเรื่องของการเล่นบาสรวมถึงส่งเสริมเรื่องของการไปศึกษาต่อด้วยนะครับก็ มีหลากหลายสาขานะครับ กลับมาตรงนี้ ตอนนั้น B Pro แนะนำมาให้รู้จักกับทางพี่จอร์ดนะครับแล้วก็พี่จอร์ดเนี่ยให้คุยกับทาง Head Coach ของของที่มหาลัยนะครับ ซี ดี คิว ก็คือควินตินควินตินให้คำแนะนำกับเราอย่างไงบ้างครับ
อ่าเขาก็แค่เหมือนบอกว่าเหมือนเราไปที่นู่นเราควรจะ expect อะไรเราควรจะเตรียมตัวยังไงมี mentality ยังไงอะไรยังไงครับ
ครับ
บรรยากาศที่นู่นจะแตกต่างกับตรงนี้นิดนึงหรือว่าแตกต่างกับตรงนี้ไงด้วยควินตันนี่เขาเป็นศิษย์เก่าและเป็นผู้เล่นเก่าด้วยครับเขาก็เลยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อน
ครับ เราคุยกับเขาบ่อยไหมครับ
อ่าเคยคุยเป็นรอบเดียวเองครับ
โอเคครับเราใช้เวลาในการพูดคุยตรงนี้ประมาณกับกับทางทีมของ The Agency College Recruit เนี่ย ประมาณกี่เดือนนะครับ
ประมาณสองสามเดือนนะครับ
สองสามเดือนก็สามารถที่จะหามหาลัยให้เราได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ในส่วนของของมหาลัยเนี่ย ทางควินตินเนี่ยบอกกับเรายังไงบ้างครับว่าให้เราเลือกยังไงบ้างหรือว่าเขามีทีมที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะกับเราหรือว่าให้เราเลือกยังไงบ้าง
เหมือนตอนแรกเขาหามาได้ สองสามที่ครับสามสี่ที่แล้วเหมือนแต่ว่าเขาบอกว่าที่นี่แล้วดูทรงแล้วอ่า match กับความต้องการของเรามากที่สุดครับ
ครับ
ครับผม
แล้วแล้วที่ที่เราจะไปเรียนตอนนี้คือที่ที่ไหนฮะ
Saint Mary College of Maryland ครับ
เราเข้าไปดูรายละเอียดของของทางทีมบาสเกตบอลของเรื่องของการศึกษาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่าก็โรงเรียนนี่ถึงการศึกษานี่ถือว่าเป็น ranking ที่ดีนะครับผม
ครับ
ranking นี่ถือว่าเป็น top top อยู่แล้วก็ส่วนในเรื่องทีมบาสนี่ก็คือเป็นอ่า เอ็น ซี เอ เอ Division สามครับ
ครับ
ซึ่งอ่า
ก็ครับ โอเค เอ็น ซี เอ Division สามแล้วเราจะเริ่มไปเรียนเมื่อไหร่ครับ
อ่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้ครับเพราะว่าด้วยเนื่องจากว่าโควิด สถานการณ์เลยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าปีนี้เขาจะมี season ไหมหรือว่าการเรียนเนี่ยเขายังจะเป็นออนไลน์อยู่ไหมอะไรยังไงครับ
อืมครับแล้วจากมหาลัยที่ที่เก่าของเราเนี่ยอ่า transfer ไปที่ที่ที่ใหม่ที่เราได้ทุนตัวบาสเกตบอลเนี่ย ความยุ่งยากของมันอยู่ตรงไหนบ้างฮะ หรือว่าทางทางทีมจัดการให้
จริงๆก็ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับเพราะว่าเราแค่ transfer หน่วยกิตหน่วยเครดิตแล้วเราก็แค่ต้องไปเปลี่ยน ไอ ทเวนตี้ ของเราอะครับ
ครับ
ที่สถานทูตไทยแค่นั้นเองครับ
อ๋อก็คือพร้อมไปที่นั่นเลยถ้าถ้าทุกอย่างโอเคลงตัวละ
ไม่มีโควิดอะไรอย่างนี้ลงตัว season มีต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วที่นั่นเราเป็นคนไทยคนเดียวไหมฮะที่นั่น
น่าในในตัวมหาลัยนี่ผมไม่แน่ใจครับแต่ถ้าในทีมนี่คงใช่อะ
อ๋อโอเค คือน้อยน้อยคนนะที่น้อยอ่าคนไทยน้อยคนนะครับที่ที่จะได้ทุนในเรื่องของบาสเกตบอลก็ก็ส่วนหนึ่งก็นอกจากฝีมือของมัมด้วยนะครับมัมเก็บโปรไฟล์ไว้ตลอดไหมครับก่อนที่จะคุยกับควินตินก่อนที่จะคุยกับทางเรา
เก็บไว้ตลอดครับ
ตอนนั้นส่งโปรไฟล์มาให้เราแล้วเราก็ส่งแล้วทางทีมก็ส่งให้ทางควินตินให้ให้ช่วยดูแลในส่วนของตรงนี้
ใช่ครับ
ก็อย่างที่เรียนครับผมทุกทุกเทปเนี่ยผมจะเรียนว่า ทุกคนต้องเก็บโปรไฟล์ไว้นะครับเพราะว่าสำคัญมากตรงนี้ครับ โปรไฟล์ของเราเนี่ยทุกคนจะเห็นหลายๆคนสามารถที่จะเห็นบนสื่อออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับก็อยากให้น้องๆในทุกๆชนิดกีฬานะครับเก็บไว้นะครับท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ มัมฮะ
ครับผม
ในกรณีที่เราเป็นคนเอเชียเป็นคนไทยตอนนี้มัมสูงเท่าไหร่ฮะ ขอโทษครับ
ร้อยเจ็ด
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับผม
แต่ว่าเรามีความใฝ่ฝันที่ที่อยากจะเล่นบาสเกตบอลในระดับสูงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อะไรที่ อะไรที่เราคิดว่าคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นคนเอเชียเนี่ยจะสู้กับ ฝรั่งผิวสีตัวสูงสูงพวกฝรั่งผิวขาวตัวสูงสูงได้
เอ่ออย่างแรกเลยนะครับผมที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือเราต้องเล่นให้ฉลาดกว่าเขาอะครับเพราะเราไม่เราเสียเปรียบในทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะรูปร่างความสูงอะไรเงี้ยครับแต่สิ่งเดียวที่เรามีเท่าเขาก็คือ เอ่อสมองอะครับก็คือถ้าสมมติเราคิดได้ดีกว่าเขาเราเล่นฉลาดกว่าเขาครับตรงนั้นแหละครับที่จะเป็นจุดแตกต่างระหว่างเรากับเขา ครับ
อือฮึ
แล้วก็อย่างที่สองนะครับเอ่อผมเนี่ยอยากให้ทุกคนที่ตัวอยากให้ทุกคนฟังไว้ครับที่เอ่อไม่ว่าจะเล่นบาสตัวเล็กหรือว่าอาจจะไม่สูงเท่าเขาอะไรครับคือเราต้องยิงแม่น ยิงแม่นไว้ก่อนครับยิงแม่นเป็นสิ่งที่สำคัญรองลงมาเลยครับแล้วก็เลี้ยงคล่องครับผม และ
อืม
สิ่งที่ผมสังเกตได้จากการที่เคยไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่อเมริกามาก่อนครับใน เอ เอ ยู หรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือ ด้วยผู้เล่นอเมริกันส่วนมากนะครับ เขาจะเน้นทำแต้มเป็นหลักคือจับบอลปุ๊บอยากทำแต้มนู่นนี่นั่นเลย แต่ว่าในเกมของบาสเกตบอลจริงๆแล้วครับ ถ้าสมมติพี่ไปดูเลเวลสูงๆอย่างมหาลัยดีหนึ่งหรือว่าจะเป็นแบบว่าระดับ เอ็น บี เอ อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกทีมมันต้องมี system ครับทีมเวิร์กซึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าตัวเองมีครับคือผม สามารถควบคุมทีมได้สามารถจ่ายบอลได้ดีครับ สามารถเอา organize ทุกอย่างได้ ใน system ในทีมระบบของทีมครับ
อืมก็คือเราเป็นคนคุมจังหวะของเกมได้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ เอ่อคติประจำใจของ ของมัมในเรื่องของการ การใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า คติประจำใจใช่ไหมครับ ก็ เหมือนว่าเราพยายาม ทำทุกอย่างให้เต็มที่ครับ ก็คือผมคิดว่า ทุกสิ่งไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าสมมติเราสมมุติเราทำเต็มที่แล้วอะ เราพยายามเต็มที่แล้วครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะไปถึงจุดๆนั้นที่เราอยากไปเอง
อืม โอเค ก็คือทำ
อย่าถอดใจไม่ถอดใจ
ทำทุกอย่างให้เต็มที่ไม่ถอดใจนะครับ ก็สุดท้ายอยากจะให้มัมช่วยฝากอะไรถึงน้องๆที่มีความฝันเหมือนกับมัมนะครับ ว่ามันเป็นไปได้กับบาสเกตบอล ของคนไทยที่จะไปเล่นที่อเมริกาได้รับทุนจากทางมหาลัย มัมอยากจะฝากอะไรตรงนี้กับน้องๆที่กำลังคิดเหมือนกับมัมอยู่ แล้วก็มีเป้าหมายที่อยากจะไปเหมือนมัมบ้างครับ
ครับผมก็ พยายามอย่าหยุดซ้อมนะครับ อย่าหยุดซ้อม คือเราเราเนี่ยเป็นคนไทยเราเป็นเอเชียเนี่ย เราเสียเปรียบ ทุกอย่างเลยครับผม เสียเปรียบแม้กระทั่งรูปร่าง แล้วก็แม้ถึงมาถึง connection นะครับ เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้ยากมากๆสำหรับคนเอเชียหรือคนไทยที่ไปนะครับ คือเราไม่ได้โตในประเทศเขาแล้วมันไม่มีใครเห็นเราเวลาเราเล่นนะครับ อันนั้นคืออย่างแรกเลยครับ เพราะว่าถ้าสมมติเขาไม่เคยเห็นเราปุ๊บ มันก็ยากละที่เขาจะเชื่อใจว่าเราเขาเอาเรามาในทีมแล้วเราจะทำอะไรกับให้กับเขาได้ เราจะสร้างผลประโยชน์ให้อะไรกับเขาได้ครับ อันนั้นคืออย่างแรกเลยครับ ก็คือพยายามเอ่อถ้าสมมติไปได้ตั้งแต่ high school เลยครับ ไปได้ตั้งแต่ high school ก็พยายามไปครับ แต่ถ้าสมมุติ แต่ก็อย่า อย่าถอดใจครับ คือมันเป็นไปได้ครับ มันไม่ได้ว่าจะเป็นไปไม่ได้หรืออะไรยังไง คือเราต้องพยายามให้เต็มที่ เราต้องพยายาม build profile ตัวเอง เราต้องพยายามรู้จักคนให้เยอะๆครับ
อืมโอเคครับ ก็สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการพยายามนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ถอย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้นะครับ ในในอุดมคติของของมัมแล้วก็คือการสู้ นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมัมมากนะฮะที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ แล้วก็หวังว่าสถานการณ์โควิดนะครับ ทั่วโลกเนี่ยจะหายนะครับ กลับสู่ในสภาพปกตินะครับทำให้น้องๆที่ได้รับทุนนะครับ ไปเรียนต่อนะครับ ด้วย ด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรด้วยปลอดจากเชื้อพวกนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ที่คนทั่วโลกหวังนะครับ ว่าจะให้มันเกิดขึ้นนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมัมมากเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ก็รายการของเรานะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ แต่ว่า ตรงนี้อยากจะ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกครับว่า หลายๆคนคิดว่าบาสเกตบอลเป็นอะไรที่มันยากนะครับ เป็นอะไรที่มันเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยสำหรับคนไทยที่จะไปเรียนด้วยทุนบาสเกตบอลนะครับ ผมอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรยากเกินไปนะครับ แล้วก็ทางเราเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในส่วนของการ ส่งโปรไฟล์กับน้องๆนะครับ ในเรื่องของ connection นะครับ จากทางโค้ชจากทางทีมมหาลัยต่างๆ จากทางทีม high school ด้วยนะครับ ที่เราสามารถที่จะติดต่อกับโค้ชนะครับ รวมถึงส่งโปรไฟล์ของนักกีฬานะครับของเราเนี่ยไปให้ทาง โค้ชได้ดูนะครับได้ตัดสินใจนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือหนึ่งอย่าท้อนะครับสองเก็บโปรไฟล์ของน้องๆไว้นะครับสาม ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับแล้วก็เหมือนกับน้องมัมวันนี้ครับน้องมัมได้บอกไว้ว่าทุกอย่างเป็นไปได้นะครับก็อย่าท้อนะครับผม โอเคแล้ว รายการของเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้สนับสนุนใจดีนะครับของเราตลอด แปดปีเข้าปีที่เก้าแล้วนะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ ผลิตภัณฑ์กีฬานะครับชุดกีฬาครับ เอฟ บี ที ครับผลิตภัณฑ์โครงการหลวงดอยคำครับ ผลิตภัณฑ์กีฬา Sport Max นะครับผู้สนับสนุนลูกเทนนิสนะครับในการจัดการแข่งขันนะครับ ยู ที อาร์ รวมถึงจัดรายการ แคมป์ของ ยู เอส College Sport Camp Asia ของเรานะครับ Sport Max ครับขอขอบพระคุณนะครับโกแก่ครับผลิตภัณฑ์ขนมโกแก่ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้นะครับตลอดช่วงทุกช่วงของรายการนะครับเรื่องของการเก็บโปรไฟล์นะครับ ข่าวดีนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ต้องการส่งโปรไฟล์นะครับมาให้กับทางทีมของเรานะครับเพื่อที่จะให้เรานะครับส่งไปให้กับทางทีมโค้ชนะครับในระดับทั้งมหาลัยนะครับทั้งระดับ high school นะครับก็สามารถส่งมาให้กับเรานะครับผ่านเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ the agency college recruit dot com นะครับในทุกชนิดกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟเทนนิสฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลมีกระทั่งฮอกกี้นะครับก็มีนะครับก็มีหลายๆคนที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับที่น้องๆได้ทุนไปเรียนแล้วนะครับ หลายๆคนก็อยู่ที่นั่นนะครับผม ทุกอย่างเป็นไปได้ครับนะฮะ อีกรายการหนึ่งนะครับบาสเกตบอลครับ for Education in ยู เอส เอ นะครับรายการนี้เป็นรายการที่สำคัญมากนะครับสำหรับน้องๆหลายคนที่อยากมีโอกาสเหมือนมัมนะครับเพราะวันทาง ยู เอส College Sport Camp Asia นะครับ The Agency College Recruit นะครับร่วมกับ Hoop นะครับ Station นะครับแล้วก็ B Pro Academy นะครับ เราจะจัดกิจกรรมบาสเกตบอลนะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ บาสเกตบอลเพื่อการศึกษาต่อประเทศสหรัฐอเมริกานะครับวันนั้นก็จะเจอกับโค้ชทีมชาตินะครับ ผู้เล่นทีมชาตินะครับทั้งโค้ชปาล์มนะครับโค้ช เจ โอ นะครับโค้ชโบนะครับรวมถึงพี่โอมค็อกเทลนะครับ จะมาให้คำแนะนำนะครับในเรื่องของการศึกษาต่อนะครับส่วนทีมโค้ชของเราก็จะเป็น scout นะครับในการที่จะ ดูน้องๆนะครับเพื่อส่งโปรไฟล์ให้กับ ทางทีมที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริการ่วมตัดสินใจนะครับเพื่อที่จะมอบทุนการศึกษานะครับให้กับน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมแคมป์ของเรานะครับซึ่งแคมป์จะเกิดวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับที่ สนามบาสเกตบอลนะครับ บี โปร เจริญราษฎร์สาทรนะครับก็รับน้องๆนะครับตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีนะครับทั้งชายหญิงนะครับรายการนี้เป็นรายการที่น่าสนใจนะครับสำหรับ สิ่งที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับบาสเกตบอลกับคนไทยนะครับ ก็เป็นอีกรายการหนึ่งนะครับ ทางโครงการของเรานะครับก็มีพันธมิตรในหลากหลายประเทศนะครับทั่วอาเซียนนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออินโดนีเซียนะครับก็จะมีรายการ showcase นะครับสำหรับบาสเกตบอลนะสำหรับฟุตบอลนะครับซึ่งจะจัดที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับธันวาคมนี้ นะครับ ก็ เป็นอีกพันธมิตรของเรานะครับที่ที่ได้ร่วม จัดกิจกรรมกับเรานะครับผม กิจกรรมในเมืองไทยครับเอาใจ นักกีฬาเทนนิสนะครับในช่วงปลายปีนะครับวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับเราจะมีการจัด Asia Showcase นะครับในส่วนของเทนนิสนะครับทั้ง High School นะครับแล้วก็ College นะครับเราก็จะได้พี่ปิ๊กนะครับดนัยอุดมโชคนะครับมาเป็น scout นะครับคอยช่วยดูน้องๆนะครับในเรื่องของการคัดทุนไปเรียนต่อนะครับในเรื่องของฝีมือในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับจะได้จากพี่ปิ๊กนะครับรวมถึง มีน้องๆนะครับที่ศึกษาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ได้รับทุน กีฬาเทนนิสเนี่ยก็จะมาให้คำแนะนำของเรานะครับในเรื่องของ การสร้างโปรไฟล์นะครับในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับในเรื่องของการแข่งขันการเก็บคะแนนต่างๆนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับก็จะมี น้องๆนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทลาลีนะครับหรือน้องเบสของเรานะครับแล้วก็น้องธีรดลนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็ศึกษาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับด้วยทุนกีฬาเทนนิสนะครับแต่ในช่วงโควิดเนี่ยน้องก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะมาร่วมแคมป์กับเราแล้วก็มาให้คำแนะนำนะครับกับน้องๆที่จะ มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับในช่วงเช้าก็จะเป็นเรื่องของการ จัดแมตช์แข่งขัน ยู ที อาร์ นะครับมีเรื่องของการ recruit นะครับมีเรื่องของการสัมมนานะครับแล้วก็จนถึงเรื่องของ การปรึกษานะครับในเรื่องของทุนนะครับเพื่อที่จะไปเรียนต่อประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับเยาวชนในช่วงท้ายปีนะครับในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับผม เอาละฮะ ก็ วันนี้ก็เป็นวัน วันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับอย่างที่ผมเกริ่นเมื่อต้นรายการนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดก็กลับมาอีกแล้วนะครับในบ้านเรานะครับในโซนของภาคเหนือนะครับแล้วก็อาจจะมีการกระจายมาอาจจะมีในส่วนของกรุงเทพบ้างนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังนะครับในเรื่องของการออกไปใช้ชีวิตนะครับ ในห้างสรรพสินค้าในที่ทำงานในลิฟต์ในรถโดยสารอะไรต่างๆนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย อย่ากาดตกนะครับอย่างที่อย่างที่เขาบอกอย่ากาดตกนะครับก็สวม ก็พกหน้ากากนะครับพกเจลล้างมือตามปกติของเราครับแล้วก็ช่วง หน้าหนาวแบบนี้นะฮะอากาศก็จะมีพวกฝุ่นละอองค่อนข้างเยอะนะครับยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพื่อว่าทุกคนจะได้เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับโอเคครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้ผมและน้องหม่ำนะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ